นะครับ ที่มันเป็นไปไม่ได้คือ เขาจะต่อสู้ในชั้นศาลขนาดนี้แล้วยังไม่ เขายังไม่สืบ สืบพยานเลย ทั้งสองฝั่งยังไม่สืบพยานหรือสืบไปแล้วมันจะต้อง พยานโจทก์สืบก่อนแล้วก็ ทนายโจทก์สืบก่อนก็คืออัยการจะสืบก่อน เพราะอัยการทำหน้าที่แทน เป็นทนายโจทก์ เสร็จแล้วก็จะเป็น ทนายจำเลยจะสืบต่อ จะแถลงเปิดแถลงปิดหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ นะครับ แล้วเขาจะมาบอกทำแมวทำไมล่ะว่าเขาจะต่อสู้ยังไง คุณคือใครอ่ะ เขาจะมาพูดทำไมอ่านะครับท่านผู้แม่พี่น้องเนี่ยอัยทนายเนี่ยจะต้องเอาเรื่องนี้ไปต่อสู้แน่ๆเลย มีแต่ทนายจำเลย รอว่าทนายโจทก์เขาจะ ฟ้อง เขาจะ นำเรื่องอะไรมากล่าวหาเขารอเรื่องนั้นอยู่ เขารอเรื่องนั้นอยู่เพราะว่าโดยโดยโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ ทนายจำเลยจะต้องรู้ จะต้องรู้ทางโน้นโดยธรรมชาติ ว่าเขาจะฟ้องแบบไหนยังไง เพื่อจะได้มาเตรียมเนื้อหา มาเตรียมอะไรทำนองนี้ไว้ต่อสู้ ไม่ได้หมายความว่ามานั่งพูดว่าฉันจะเอาอย่างนี้ไปต่อสู้ต่อสู้ ต้องฟังจาก ทนายโจทก์ก่อนว่า เขาสืบยังไงเขาจะใช้อะไรในการกล่าวหา ในการกล่าวหา ในการจะผูกมัด หรือมีประเด็นไหนบ้าง ข้อกล่าวหาอย่างไงบ้างให้มันชัดเจนข้อกล่าวหาอย่างไงบ้างชัดเจน นะครับ เมื่อ ทนายโจทก์ทนายจำเลยจะต้องรับทราบ ในทุกข้อกล่าวหาเพื่อจะมาเตรียม ส่วนไอ้ไอ้ช่อง ข่าวทิพย์เนี่ย ไปบอกประเด็นเดียวว่าโอ้โหทนายโจทก์แย่แล้วอ่ะ จะเล่นเรื่องน้องขึ้นไปตายเองขึ้นเขาเองโหนะครับ พูดฟังซะสงสารทนายลุงพลเลย จากช่องนี้เล่นจนสงสารทนายลุงพลเลยครับ เรียกว่าสิ้นไร้ไม่ตอกเลย นะครับ พูดจนสงสารน่ะ เขาข่มฝั่งนี้จนจนน่าสงสารน่ะ นะครับ นะแล้วก็ไปอ้างนัดนัดตาชาญนะครับ ไปอ้างตาชาญนะ ว่าจะช่วยตาชาญณแต่นะ ว่าจะเป็นตัวเชื่อมให้ ทนายจำเลยกำลังแย่แล้วอ่ะ ต้องขอเจรจากับพ่อแม่โอ้โห นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามีคนไปชื่นชม ในในช่องนี้ขนาดไหนนะครับ มันฟังเหมือน เหมือนคนไทยโง่ไปเลยเนี่ย เหมือนคนไทยโง่เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยโง่ โง่ไปเลยอ่ะ นะครับ เราอ้างเป็นตุเป็นตะนะอ้างคนนั่นคนที่เป็นตุเป็นตะ เออไม่กลัวบาปนะไม่กลัวบาปนะครับ นั่งเทียนเขียนมันก็ไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้นี่มันนั่งอะไรสักอย่าง นั่งสากแน่เลยนะ ต่อมานี่นี่ทำให้เห็นภาพลุงพลนี่กำลังตกระกำลำบากกำลัง กำลังมุดดินอ่ะเหมือนลุงพลกำลังมุดดินเหมือนลุงพลกำลัง ไม่กล้า ไม่กล้าสู่สังคมอ่ะ เหมือนกำลังนั่งชันเข่าเลยฟังจนรู้สึกว่าลุงพลกำลังนั่งชันเข่าไม่รู้จะทำอะไร ประมาณว่า โอ้โหน่าสงสารยิ่งเลยลุงพลเนี่ย นะครับ เพราะเขาบอกว่า จะมีการเจรเจรจาระหว่าง ฝ่ายจำเลยกับฝ่ายผู้สูญเสียว่างั้น นะครับ นะครับ นะ ฟังแล้วมันตลกดีนะ นะครับตลกดีนะฮะ และที่สำคัญคือไปอ้างว่า สองสามวันมาเนี้ย มีการเคลื่อนไหวแบบโอ้โหแบบเหมือนฟังแบบว่าวิ่งเหมือนอะไรเลย ก็คืออ้างว่ามีการเคลื่อนไหวทนายฝั่งจำเลยอ่ะ เคลื่อนไหวใหญ่เลยโพสต์ใหญ่เลยอ่ะคือเขาจะไปโพสต์ทำไมอ่ะ เรื่องที่เขาจะต่อสู้เขาจะไปโพสต์ทำไม <coughs> ครับ ไม่มีเหตุผลคนใดที่ต้องไปเจรจาเจรจาเพื่ออะไรนะครับ ไม่เข้าใจนะเออนะ ผมฟังแล้วก็จี๊ดก็ขำนะผมฟัง ต้องขอบคุณมาดามนะครับที่ ไปนำเทป ของช่องนั้นมานะครับมาให้ฟัง นะครับ วิธีการหนึ่งก่อนเนี้ย มันจะมีการทำ YouTube เนี่ย มันจะมีแพทเทิร์นหรือรูปแบบเดียวครับเช่นเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าเทปนี้ก็คือเอ่อมีผู้ คนนั้นคนนี้แหล่งข่าวนั้นแหล่งข่าวนี้ได้โพสต์อย่างนั้นอย่างนี้ ได้โพสต์แล้ว เอ่อเขาก็มาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะเป็นการเล่าข่าว จากนั้นพอจบแล้วเขาก็จะเล่า อ้างถึง ชาวบ้าน หรืออ้างถึงคนที่จะ มามาอ่านข่าวแล้วเขามี คอมเมนต์อย่างไรไอคนนี้ก็จะอ่านคอมเมนต์ไปโอ้อย่างนั้นอย่างนี้โอ้อย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะทำแบบนี้นะจากนั้นเขาก็จบไปเลย พอวันใหม่ก็เอามีแหล่งข่าวจากนั้นเขียนแบบนั้นแบบนี้ เขียนเสร็จแล้ว ก็จะบอกว่าเออมีหลังจากนั้นก็มีผู้มาคอมเมนต์ต่างๆดังต่อไปนี้เนี่ย ท่านจำรูปแบบ คอนเทนต์ของยูทูบเบอร์ แบบนี้ไหมฮะ หนึ่งเขาจะอ้างแหล่งข่าวตรงนั้นอยู่เพจตรงนั้นอ่านตรงนั้นตรงนี้ จากนั้นก็เล่าเล่าไปจากนั้นก็เขาจะอ่านคอมเมนต์ แบบนี้นะครับ แต่ครั้งนี้เรียกว่า นั่งเทียนหรือนั่งอะไรสักอย่างนะครับ ทำซะ เอฟ ซี ทำซะทนายลุงพลและก็ทีมลุงพลเนี่ย เป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกไม่มีปัญญาในการจะต่อสู้อะไรเลย เรียกว่านั่ง ชันเข่าที่หูแล้วก็กลัวแพ้ นะครับเหมือนลุงพลกำลังอยู่ใน อยู่ในหลืบ ไม่กล้าสู้หน้าต่อสังคมเหมือนลุงพลกำลัง เห็นแต่ความแพ้ของตัวเองอ่ะ เขาเขียนไปเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ นะครับ ที่สำคัญคือยูทูบเบอร์คนไหนโทรไป จะโทรไปทำไม นะครับ อ่านะฮะ <laughs> พอเราฟังก็ตลกนะ เต้าข่าวทิพย์ เต้าข่าวทิพย์นะครับ คุณลดดี้ เอ็ม พี Channel สวัสดีครับนะครับ อ่าคุณ จำนงสวัสดีครับอาจารย์นะครับ อ่านะความห่วงใยจากคุณน้ำทิพย์เนาะนะครับ ให้ อากาศเปลี่ยนนะครับอากาศเปลี่ยนนะครับ คุณสหายพรานภูหลวงสวัสดีครับนะฮะ คุณมานะ เอฟ ซี แปดเก้าศูนย์เซรั่มสวัสดีครับอาจารย์พิรชัดสวัสดีครับผมนะฮะคุณภูผาสวัสดีครับผมนะฮะ ตอนนี้ขึ้นไลฟ์สดกันตามแบบ ตามแบบไม่ทันเลยค่ะแต่จะไป แว้นอ๋อนะ ครับขอบคุณมากครับถ้าขนาดนี้ผมก็ต้องขอบคุณสามร้อยกว่าท่านนะครับ ที่ท่านยืนหยัดกับผมเนาะ <laughs> นะครับขอบคุณมากครับนะนะ อย่างน้อยในที่สุดมันก็เป็นธรรมดานะเวลาขึ้นพร้อมกัน ท่านจะเลือกที่ที่ท่านชอบ มันก็เป็นธรรมดาครับ ถ้าขึ้นเยอะขนาดนี้มีคน สามร้อยกว่าคน ก็ถือว่าผมก็โอเคนะต้องขอบคุณท่านนะฮะ ที่เลือกที่จะฟังทางนี้ นะครับแต่ถ้าใครแว้นไปแว้นมาก็คือไป ก็เป็นกำลังใจเดี๋ยวแว้นไปแว้นมาเดี๋ยวไม่ได้ฟังสักช่องก็ก็แย่นะนะครับ นะครับ แต่ถ้าช่องหนึ่งช่องใดลงมันก็จะ ไปเสริมกันได้นะครับ นะฮะ ดังนั้นต้องต้องเปิดเปิดเยอะนะตอนนี้ก็เปิดเยอะนะนะต้อง ก็ก็จะพูดตรงๆว่านะครับเพราะว่าเป็น F ยูทูบเบอร์ด้วยด้วยกันแล้วก็ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลด้วยนะครับ ก็เข้าใจครับเพราะถ้าเปิดพร้อมกัน ถ้าเป็นผมผมก็จะไปที่ผมชอบคนหนึ่ง มันต้องเป็นคนเดียว นะครับ ถ้าท่านลงปุ๊บผมก็จะไปที่อื่นก็เป็นธรรมดานะครับ นั้นก็ อ่ามันก็จะมีที่หนึ่งหนึ่งเดียวอยู่นะยืนหนึ่งมันต้องมีคนยืนหนึ่งนะครับ นะต้องขอบคุณท่านสี่ร้อยกว่าท่านนะครับที่มายืนหนึ่งที่ผมเวลามีคนขึ้นเยอะๆขอบคุณมากครับ นะครับเพราะว่าเราสามารถไปไปดูดูย้อนหลังได้นะครับนะครับดังนั้นใครที่ไปประจำอยู่ที่อื่นมันก็เป็นธรรมดานะก็เข้าใจได้นะครับ เพราะช่วงนี้ก็มีข่าว ส่วนมากผมก็ยังมองว่าข่าวยังน้อยอยู่นะ ข่าวยังน้อยอยู่นะครับ แต่การไปให้กำลังใจ ยูทูบเบอร์สายลุงพลก็ถือว่าโอเคนะ เช่นท่าน ไปกดไลค์ไปทักทายนะครับแล้วก็ออกไปอยู่ในช่องที่ท่านชอบช่องหนึ่งก่อนนะครับ มันก็จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ นะนะฮะ สวัสดีครับคุณ คุณอาทัยทิพย์นะครับคุณป้าพาพา พาทำเองพาทำเอง Channel นะแสดงว่าต้องสอนเรื่องทำกับข้าวหรือเปล่านะครับฟังช่องอาจารย์แล้วใจเย็นไม่หัวร้อน <laughs> นะครับฟังช่องอาจารย์แล้วอยู่ ยืนอยู่ข้างเดียวตลอดขอบคุณมากครับนะฮะนะครับคุณตะมองสวัสดีครับคุณจิตออโต้สวัสดีครับนะฮะ นะครับนะ อันนี้ผมพูดลักษณะว่าถ้าแต่ละท่านเขาขึ้นเนี่ย ทุกคนก็อยาก มี เอฟ ซี ที่มายืนระหว่างที่เขาขึ้นนะมันจะเป็นกำลังใจนะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับแบ่งๆกันไปนะครับ นะฮะ สบายดีอาจารย์สวัสดีครับคุณสมหมายครับคุณสุวิทย์สวัสดีครับคุณภูผาสวัสดีครับนะฮะคุณเจสสิก้าสวัสดีครับนะฮะ นะครับคุณชัยวิทยาสวัสดีครับนะฮะ นะ อยุธยานะครับตอนนี้น้ำ น้ำมาถึงหรือยังไม่รู้นะ นะมาถึงอย.อยุธยานะฮะน้ำผ่านอย.เรียบร้อยนะครับช่องอาจารย์ฟังแล้วจรรโลงใจแล้วก็สบายใจเสมอ นัมเบอร์วันในใจอ๋อขอบคุณมากครับนะแต่ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจท่านอื่น นะครับขอบคุณมากครับนะที่ไว้วางใจนะ นะครับ สวัสดีครับผม ช่องอาจารย์เป็นหลักแน่นแน่แน่นหนักอ่าหนักแน่นอ๋อขอบคุณมากครับ ฮิฮิเกือบไปเห็นน้องการ เกือบไม่เห็นน้องการน้องการน้องการมาแล้วใช่ไหมฮะนะ แม่หมอปีโป้สวัสดีครับคุณปิ่นทวนคุณสมพิษสวัสดีครับผมนะฮะ นะครับ อ่ะนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าที่ผมนำ บทวิเคราะห์นี้มาให้เพราะว่าผมเห็น คือมันเป็น ถ้าเห็นลักษณะการย้อนแย้งเนี่ย ผมจะนำมาพูดเนี่ย นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นความย้อนแย้ง ถ้าเราเห็นความย้อนแย้งได้เราก็จะ รู้ว่าใครโกหก แต่ถ้าเขาพูดมาแล้วมันไม่มีอะไรย้อนแย้งก็แสดงว่า น่าเชื่อถือนะครับ นะครับ นะ ดังนั้น จากช่องนี้ที่เต้าข่าวมาเนี่ย ย้อนแย้งทั้งหมดเลยนะครับมันไม่มีอะไรน่าเชื่อถือได้เลยนะครับ ดังนั้นต้องต้องคือเข้าใจว่าเขากำลังสร้าง สร้างคอนเทนต์ก็เข้าใจฮะ นะครับ แต่อ้างเยอะ อ้างเยอะเกินไปอ้างคนนั้นคนนี้ ถ้าเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยถ้าเขาไม่รู้เรื่องเนี่ย นะครับ แล้วไปอ้างเนี่ยมันจะเสียหายนะครับ เสียหายนะฮะ และที่มันเป็นไปไม่ได้เลยก็คือสิ่งที่เขาอ้างคนฝั่งเราเนี่ย ที่จะไป เหมือนกับว่าคนจะแพ้ เหมือนคนจะแพ้ไม่มีน้ำยาเหมือนคนที่สิ้นไร้ไม้ตอก จนต้อง กราบขอขมาว่าขอเจรจาเธอขอเจรจาเธอ อะไรประมาณนี้ พอดูจริงๆแล้วปรากฏว่าฝั่งลุงพลเป็นไงฮะ เอฟ ซี ลุงพลฝั่งลุงพลยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลเป็นไงครับ ลื่นเริงมากลื่นเริงมากมีแต่ความมั่นใจจะชนะ มีแต่ความมั่นใจจะชนะ มีแต่ความมั่นใจจะชนะในคดีนี้ มันไม่มีทางที่จะไปเจรจาเลย ลุงพลยิ่งมีแต่ความสุขครับ เป็นคนอยู่ในที่เปิดอยู่ในที่โล่งอยู่ในที่แจ้ง อยู่ในที่ทำ ประโยชน์ให้กับสังคมได้ นี่แหละครับคนสิ้นไร้ไม้ตอกที่จะไป ขอเจรจา ขอเจรจากับผู้สูญเสีย อย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยผม ผม ผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วอย่างนี้แหละครับ นะนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้โดยประการทั้งปวงนะครับ นะฮะ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันจะ สร้างเหตุอะไรขึ้นมาบ้าง บางครั้งก็อย่าเพิ่งไว้ใจนะ เห็นลำหล่อมแหลมแหลมอ่ะมันเป็นลำหล่อมแหลมแหลมนะ เงียบเงียบ หลอมหลอมแหลมแหลมเหมือนเดิมครับไม่มีใครกล้าออกมาอยู่ข้างนอกครับ ไม่มีใครกล้าออกมาทำแบบลุงพลเนี่ย ไม่มีใครกล้าออกมาทำนั่นทำนี่ทำกิจกรรมเพื่อสังคม น้ำท่วมจนมันจะ น้ำท่วมจนมันจะหยุดแล้วเนี่ย นะครับ ก็ ถ้าเป็น เอฟ ซี ถ้าเป็นผู้นำถ้าเป็น เอฟ ซี ของใครเนี่ย คืออารมณ์เนี่ยอย่างหนึ่งอย่างใดต้อง ต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันไปช่วยนี่แหละครับ ให้เกิดความจรรโลงให้เกิดความ เข้าใจให้เกิดความเคยชินต่อกันระหว่าง เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ไปทำอะไรเพื่อสังคมมันจะเกิดพลังขึ้น นะครับ ลุงพลทำได้ฝั่งเดียวครับตอนนี้เห็นฝั่งลุงพลทำได้ฝั่งเดียว ฝั่งอื่นผมก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่าผมยังไม่เห็น เห็นแต่โจมตี ฝั่งลุงพลว่าทำเอาหน้านี่แหละครับ <laughs> แต่คนคนตำหนิเขาเนี่ยไม่เคยทำอะไรอะนะครับ นะครับ